เนี่ยเราหัดดูสภาวะที่ง่ายๆที่เรามี พุทธเจ้ายกตัวอย่างมาสภาวะอะไรที่ง่ายๆที่พวกเรามีที่ใครๆก็รู้จักสุขรู้จักไหมสุข ทุกข์รู้จักไหม เฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์รู้จักไหม เนี่ยง่ายๆสภาวะอย่างเงี้ยไม่มีความสุขก็รู้มีความทุกข์ก็รู้เฉยๆก็รู้นะ รู้จักโลภไหม รู้จักโกรธหลงไหมนะรู้จักอิจฉาดีใจเสียใจอะไรเนี่ยอารมณ์นานาชนิดนะนี่เป็นสภาวะธรรมทั้งหลาย นะ ความตระหนี่รู้จักไหมความรู้สึกขี้เหนียวรู้สึกไหมรู้จักไหม อิจฉารู้จักไหม กังวลเป็นไหม อิจฉากังวลตระหนี่อะไรนี่ตระกูลโทสะนะอยู่ในตระกูลโทสะคือสภาวะอันนี้เกิดขึ้นแล้วไม่มีความสุข ถ้าเป็นสภาวะที่เกิดแล้วไม่มีความสุขเนี่ยอยู่ในตระกูลโทสะนะถ้าเกิดแล้วเป็นอุเบกขาหรือว่ามีความสุขนะอาจจะเป็นกุศลก็ได้หรือเป็นราคะก็ได้ เวลาจิตมีราคะมีความสุขนะหรือเป็นอุเบกขาได้เวลาจิตเป็นกุศลมีความสุขหรือมีอุเบกขาได้เพราะฉะนั้นถ้าจิตมีความทุกข์มีความเครียดขึ้นแม้แต่น้อยนะอันนั้นจิตเป็นอกุศล แต่ถ้าจิตมีความสุขไม่แน่ว่ากุศลหรืออกุศลต้องดูอีกที เนี่ยเราค่อยๆเรียนหัดรู้สภาวะ เนี่ยท่านสอนดูกราภิกษุทั้งหลายจิตมีราคะให้รู้ว่ามีราคะจิตไม่มีราคะรู้ว่าไม่มีราคะง่ายๆเห็นไหมราคะพวกเรารู้จักไหมราคะคือตัวโลภรู้จักไหม อยากโน่นอยากนี่ ดูกราภิกษุทั้งหลายจิตมีโทสะให้รู้ว่ามีโทสะจิตไม่มีโทสะก็รู้ว่าไม่มีโทสะ เนี่ยตระกูลโทสะ เกิดขึ้นมาก็ให้รู้ตระกูลโทสะดับไปก็รู้เนี่ยสภาวะ เนี่ยของง่ายๆนะจิตมีโมหะหลงก็รู้จิตรู้สึกตัวก็รู้จิตฟุ้งซ่านก็รู้จิตหดหู่ก็รู้เนี่ยท่านสอนจากสิ่งที่พวกเรามีเห็นง่ายๆ นะเพราะงั้นหัดดูสภาวะธรรม นะดูสภาวะธรรมไป ถ้ารูปธรรมมันดูยากก็ดูนามธรรมนะรูปธรรมแท้ๆเนี่ยดูยากมากถ้าจิตไม่ทรงฌานจริงนะยากที่จะเข้าไปดูรูปแท้ๆได้ จะเข้าไปดูจนเห็น รูป ดินน้ำไฟลมอะไรเงี้ยดูยากอากาศธาตุเนี่ยดูยาก รูปที่พวกเราเห็นเนี่ยเป็นรูปข้างเคียงเท่านั้นเองอย่างเป็นต้นว่ารูปหายใจออกรูปหายใจเข้ารูปยืนรูปเดินรูปนั่งรูปนอน นี่เรียกว่าวิญญัตติรูปนะไม่ใช่ รูปตัวจริงจังอะไรนักหนาหรอกแต่ว่าเทียบเคียงเห็นในตัวที่เคลื่อนไหวอยู่มันไม่ใช่เราก็เลยรู้สึกว่ารูปทั้งหมดไม่ใช่เราไปด้วย นะแต่ตัวที่ดูได้ชัดๆเลยนะไม่ดิ้นเลยนะคือความรู้สึกทางใจความรู้สึกทางใจเนี่ยเป็นสภาวะธรรมเชิงเดี่ยวจริงๆเลยโกรธก็คือโกรธโลภก็คือโลภสุขก็คือสุขทุกข์ก็คือทุกข์ ดูแล้วเพื่ออะไร ไม่ใช่ดูเพื่อจะเอาดีเอาสุขเอาสงบนะไม่ใช่ดูเพื่อปฏิเสธความทุกข์ความฟุ้งซ่านความเลวไม่ใช่ แต่เราดูเพื่อให้เห็นว่าสภาวะธรรมทั้งหลายเกิดได้ก็ดับได้ นะต้องการแค่นี้เองเช่นจิตโลภขึ้นมาก็เห็นจิตโลภเกิดจิตโลภดับไปก็รู้ว่าจิตโลภดับไป จิตโกรธเกิดขึ้นก็รู้ว่าจิตมันโกรธนะจิตโกรธดับไปก็รู้ว่ามันดับเนี่ยแค่นี้เอง จิตที่มีความสุขเกิดขึ้นหรือความสุขเกิดขึ้นในร่างกายก็รู้นะความสุขหายไปก็รู้ เราต้องการให้ดูให้เห็นว่าสภาวะทั้งหลายนะเกิดแล้วก็ดับ ดูไปเรื่อยนะดูไปบางคนบารมีมากก็ดูไม่กี่วัน7 วัน บารมีปานกลางก็7 เดือนบารมีน้อยหน่อยก็7 ปีนะ ถ้าอย่างน้อยมากๆเลย7 ชาตินะ ไม่ไหวก็7 กัปอย่างนี้นะค่อยๆขยายไปนะยังไงก็ดูไม่เลิก หลวงพ่อเคยเจอครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนะท่านลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนะ ท่านคุยกับท่านนะ ตอนนั้นหลวงพ่อยังไม่ได้บวชเลย พูดธรรมะกับท่านว่าเราภาวนามาอย่างนี้นะท่านน้ำตาไหลนะ ท่านบอกว่าเนี่ยรุ่นเดียวกับท่านนะเขาพ้นทุกข์ไปหมดแล้วท่านไม่ได้อะไรเลยท่านว่างี้คล้ายๆองค์ที่เชือดคอนะแต่นั้นสมัยพุทธกาลแต่องค์นี้ไม่ได้เชือด วันนี้ท่านก็ไม่สบายนอนอยู่ แต่ท่านพูดอยู่ประโยคนึงนะทำให้หลวงพ่อเนี่ยกราบท่านแบบเต็มไม้เต็มมือเต็มใจเลย ท่านบอกว่า เราภาวนาเราไม่ได้อะไรเราก็ไม่เลิก อีก100 ชาติเราก็จะภาวนา เนี่ยใจอย่างนี้นะใจเด็ดเดี่ยวมากเลย ถ้าพวกเราดูสิภาวนามา3 วันแล้วยังไม่ได้ผลเลยเลิกดีกว่า <laughs> ฟังแล้วโหลยถ้วยนะ เอาปริญญา LT ไปเลยนะ โหลยถ้วยไม่ได้เรื่องนะ ไม่ต้องสู้ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกดูไปถึงเมื่อไหร่ดูถึงเมื่อใจฉลาด